จบไปแล้วนะคะกับงานสถาปนิก 60 ซึ่งจัดขึ้นที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี Good Time ได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมบูธ O2E Supply ที่รับรางวัลรองชนะเลิศประเภทความคิดสร้างสรรค์ จากการประกวดบูธในงานสถาปนิก 60 ในครั้งนี้ และพระเอกของบูธนี้ก็คือนวัตกรรมการปูพื้นภายในที่ผลิตจากไม้ก๊อก 100% ซึ่ง O2E Supply เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวของประเทศไทย ที่นำเข้าด้วยคุณสมบัติซับแรงกระแทก ซับเสียง ทนความชื้น ช่วยรักษาอุณหภูมิห้อง ทำให้ประหยัดค่าไฟฟ้าในขณะที่เราเปิดแอร์
เป็นคนที่ชอบในการแต่งบ้าน แล้วปีนี้ค่ะมี plan ที่จะรีโนเวทบ้านพอดี ก็เลยมาเดินดูค่ะ ในส่วนตัวเนี่ยก็จะหาของที่แบบว่ามีประโยชน์จริง ๆ ทนทานแข็งแรง แล้วก็ใช้ได้นาน สินค้าที่เรามาดูนั่นคือเป็นพื้นค่ะ พื้นอันนี้เป็นพื้นไม้ Cork ค่ะที่จุ๋ยติดใจอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งจะเลือกไปทำห้องต่างๆ ภายในบ้าน จริงๆ ห้องที่เหมาะสมกับไม้ Cork หรือว่าน่าจะเป็นพวกห้องนอนหรือว่าห้องนั่งเล่นค่ะ และแบรนด์นี้ค่ะสำหรับบริษัทO2E เนี่ยเขานำเข้านะคะ Weekender ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์จากประเทศโปรตุเกสนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ เป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยนะคะสำหรับแบรนด์O2E ค่ะดังนั้นใครที่สนใจนะคะพื้นไม้ Cork แบบนี้เนี่ยมาติดต่อสอบถามได้สำหรับจุ๋ยเองเนี่ยที่มาทดลองแล้วเนี่ยคือมันรู้สึกได้ถึงความแตกต่างเวลาสมมติมีวัสดุค่ะไปกระทบเขานะคะการ absorb หรือตัว support นะคะของไม้เนี่ยมันดีมากคือมันนุ่มมากมันทำให้พื้นในการเราสัมผัสเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกแตกต่างได้เลยกับวัสดุอื่นๆนะคะ
ผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้คุณจุ๋ยเขาการันตีค่ะ มาร่วมส่งต่อช่วงเวลาดีๆกับ Good Time ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ